หายไปไหนมา
นายประชุมเสร็จแล้วเหรอครับ
ไม่ต้องมาเฉยไฉ ฉันถามว่าแกไปไหนมา
เพชรไปเข้าห้องน้ำมาครับ
ห้องน้ำอะไรของแก ห้องน้ำในห้องฉันก็มี
เพชรลืมครับ
แกแน่ใจนะไอ้เพชร ว่าแกไม่ได้ออกไปทำอะไรแผลงๆมา
เปล่าครับเพชรไม่ได้ไปทำอะไรเลย
แน่ใจ
ครับ
มันก็แล้วไป แล้วนี่แกได้เจออานันทาหรือเปล่า
เจอสิไอ้ขี้ขโมย
อานันทา
ที่ แกมีหน้าเข้าไปขโมยของถึงในห้องฉันเลยเหรอ
เปล่านะคะเพชรไม่ได้ขโมยอะไรเลยครับ
ยังมีหน้ามาโกหกอีกเหรอ
อานันทาครับใจเย็นก่อนครับ นี่มันเรื่องอะไรกันครับเนี่ย
แกน่ะตัวดีเจ้าดน แกเอามันมาที่นี่ทำไม แกรู้ไหมมันเข้าไปขโมยของห้องฉันอะ
ผมเห็นเด็กเนี่ย เดินออกมาจากห้องคุณนันครับ
ยังไง มันจะกล้าเถียงอยู่ไหม คนอย่างแกมันต้องเอาเข้าคุก แล้วพี่พจน์เองก็ร่ำจะให้แกออกไปอยู่แล้วนี่ ทีนี้ก็ไม่มีใครช่วยแกได้แล้ว
เอ้าเพชรของที่ฉันให้ไปเอาได้หรือยัง คุณนันทาคุณวีระมีอะไรหรือเปล่าครับ
คือ เด็กเนี่ย เข้าไปขโมยของห้องคุณนันครับ
โอ้นี่ผมว่าคงเข้าใจผิดแล้วล่ะครับเพราะว่าผมให้เจ้าเพชรเนี่ยเข้าไปเอาของในห้องผม สงสัยนี่แกคงเข้าห้องผิดใช่ไหมเนี่ย
ครับ ผมเข้าห้องผิดครับ
ตอแหล ฉันไม่เชื่อแกหรอก
คุณอา แล้วตกลงว่าของในห้องคุณอามีอะไรหายหรือเปล่าครับ
ก็
ไม่ครับ มีอะไรหายไหมครับ
ไม่มี
ถ้าอย่างนั้นก็จะมากล่าวหากันไม่ได้นะครับแค่เข้าห้องผิด
แต่มันสมควรไหมที่พามันมาที่ทำงานเนี่ย ที่นี่บริษัทเพชรนะไม่ใช่ตลาดนัด ถ้าใครจะมาเที่ยวเล่นเมื่อไหร่ก็ได้อะ
เอาเป็นว่าเรื่องนั้นผมจะสั่งสอนมันเองละกันครับคุณอา
ไอเด็กบ้านั่นมันมาห้องฉันได้ยังไง
หรือว่าเด็กนั่นมันอาจจะเข้าห้องผิดจริงๆครับ
คุณก็เชื่อมันไปได้ มันเคยมาที่นี่แล้วนะแล้วก็ไม่ใช่มาครั้งแรกซะเมื่อไหร่
หรือว่ามันอาจจะ สงสัยเรื่องไอ้พลานนั่น